ครับ สวัสดี FC นะครับ วันนี้ก็จะพาไปตัดหญ้านะครับ วันนี้ก็ผมก็ขับรถนะครับมาครับกับทางนานะครับ ผมนี่ ทางไปนา โอ้โห เทคอนกรีตครับ สะดวกสบายครับพี่น้องนะครับ ก็จะไปตัดหญ้าให้วัวนะครับ ผมก็จะพานู่นครับ ไปแล้วครับช่างเขียว จะไปตัดนาช่างเขียวนะครับ ผม ตอนนี้ก็ตามเข้ามาแล้วนะครับ แต่อยู่ไกลกันอยู่นะครับ ผม ก็ภาพอาจจะสั่นหน่อยนะครับ ผม ขับรถเองนะครับ ไม่มีขากล้องนะครับ ไม่ได้เอาขากล้องมา ข้าวที่ตัดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ครับ จะออกสวยๆ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ดูนะครับ เขียวสวยครับ แต่พอมาดูนะครับ นาที่ไม่ได้ตัดนะครับ ไม่ได้ตัดต้นหญ้าในนาข้าวก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ออกเหลืองๆ อย่างนี้นะครับ หญ้าก็จะเยอะนะครับ ดูครับ แตกต่างกันครับ นี่ครับ แตกต่างกันเยอะนะครับ ไม่รู้ผมไปถูกทางไหมนี่ โอ้ย หลงทางหรือเปล่าครับ ไม่เคยมานาช่างเขียวนะครับ ตรงไหนน้อนี่เนาะ โอ้ ตาเลิศครับ มาทางผิดจริงๆ ครับ เดี๋ยวกลับรถก่อนนะครับผม ครับ กลับรถแล้วนะครับผม ก็ไปต่อครับ กลับรถ เลี้ยวซ้าย ทางไปนานะครับ โอ้ มีแต่คอนกรีตครับ เจริญมากครับ โอ้ ดูครับ เขียวชอุ่มเลยครับ ตรงนี้ นี่ครับ ช่างเขียวมาแล้วครับ สนุกสนานครับ ทำงานกับทีมนี้นะครับ โอ้ มาผมก็แต่งครับ โอ้โห ท่อลั่นครับ ท่อลั่น อี อยากได้ท่อลั่นครับ นี่ครับ ดูท่อครับ เครื่องช่างนะครับ โอ้ นี่ครับ รถแรงในตำนานครับ หนึ่ง สอง สาม สามเครื่อง สี่เครื่องนะครับ นี่ครับ อู้ นี่กุ้ง อันนี้ไก่ ไก่นี่ ฮะ ไก่
ไก่
โอ้ ดูครับ เตรียมอุปกรณ์มาทำกินเลยครับ สนุกสนานครับ วันนี้ แข็งแล้ว
បានតឡងលីណា ว้า
ผมพกติดตัวตลอดครับนี่ครับ
อย่ากระตุ้น อย่ากระตุ้น อย่าปวดเมื่อย
ไม่ได้
เริ่มเกิด เริ่มพังเครื่องมาหน่อย
มอด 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 เสียงมันไม่ลั่นทุ่งครับ อยากจะให้เสียงมันลั่นทุ่งนะครับ ทีมช่างเป็นนี้แหละครับ ทีมช่าง ของดีๆ ไม่ชอบ ชอบของแบบแปลกๆ ครับ <laughs> ใส่ใบกระจายครับ ใส่ใบกระจายก็จะเร่งเครื่องให้มันแรงขึ้นนะครับ เพราะใบตัดมันยาวครับ เป็นใบกระจายฟางครับ ใบกระจาย
กลิ้ง
ถึงไหมพอดีอะ
รถวิ่งเยอะ อันนี้บ้านเลยวะ
น็อตสั้นมั้ง เออ ตรงนั้นน่ะยาว
น็อตยาว
หกเหลี่ยม อันนี้ก็น้ำมันหมดนะครับ เครื่องนี้ ดูครับ สองเครื่องครับ โอ้ ลั่นครับ ลั่น ลั่น ลั่นครับ เครื่องมันเป็นเครื่องสองจังหวะนะครับผม ตามมาดูกันครับ ทำไมมันดังลั่น แป๊บเดียวครับ นาหนึ่งก็ประมาณ ถ้าสามเครื่องก็น่าจะแป๊บเดียวครับ ไม่ถึง 10 นาทีครับ นาหนึ่ง นาหนึ่ง กวดเอา กวดเอาครับ ดูครับ ดูหญ้าครับ โอ้ หญ้าเยอะ เสียงมันลั่นดีครับเสียงลั่น โอ้ ดูท่าเดินครับ <laughs> ต้องกางขาไว้ยาวๆครับ เอาช่วงครับเอาช่วง ดูครับ โอ้แป๊บเดียวครับ ลาบเลยครับ นี่ครับ ดูหญ้านะครับ มีแต่หญ้านะครับ หาต้นข้าวไม่ค่อยเจอนะครับแต่พอตัดออกแล้วค่อยดูครับ เสร็จแล้วครับ โอ้ ดูครับ มีแต่หญ้านะครับ ไปแล้วครับ เราจะเหลือคนละหน้านะครับผม ดูฟ้าครับดูฟ้าดูฝนครับโอ้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ นู่นก็จะเป็นตาทองครับ ตาทองก็จะเดินอยู่นั่นนะครับผม นะ ตาทองวันนี้ให้มาหอบหญ้าครับ ครับ เสร็จแล้วครับดูครับ โอ้ ไปแล้วครับ สวิงได้กว้างครับ มันเป็นใบกระจายนะครับ อันนี้ช่างเขียวนะครับ เดี๋ยวปีหน้าไม่แน่นะครับอาจจะเห็นรถตัดหญ้าในนาข้าวก็ได้ครับช่างเขียวอาจจะประดิษฐ์นะครับผม <laughs> ปีนี้ผลิตรถอะไรนะหว่านข้าวครับพร้อมโรตารี่เลยครับปั่นครับไม่ต้องใช้คนหว่านนะครับ ช่างเขียวทำเองนะครับประดิษฐ์เองนะครับ อยู่ที่บ้านครับปีนี้ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับผมเดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะครับ เครื่องหว่านข้าวครับ ฝีมือคนไทยครับทำเองได้ครับ เสร็จแล้วครับนานี้ ดูครับ แป๊บเดียวครับ แค่2เครื่องนะครับนี่ โอ้ เสร็จแล้วครับ ดูตาทองครับ ทองก็จะแบกหญ้าไปให้วัวครับผม <laughs> แค่นี้ก่อนนะครับผม